สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในปักแรกในเดือนมิถุนายนนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีธนูนั้นช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะมีความรักความผูกพันที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นรวมทั้งจะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินได้เป็นอย่างดีเราจะมาดูดวงชะตาโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปักแรกกันก่อนนะครับในช่วงที่ผ่านมานี้เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูนั้นอาจจะค่อนข้างที่จะต้องหมุนเงินหมุนทองอยู่พอสมควรซึ่งอาจจะเกิดความตึงเครียดหรือความไม่สบายใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูอยากจะบอกชาวลัคนาราศีธนูว่าช่วงจังหวะเวลาในช่วงปักแรกนี้คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวรวมทั้งความรักความสุขสมบูรณ์ของคุณนั้นก็จะช่วยเปล่งปลั่งทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกแจ่มใสมีกำลังวังชาที่จะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นชาวลัคนาราศีธนูบางคนนั้นอาจจะต้องต่อสู้ในการแก้ไขปัญหาแต่อยากให้ชาวลัคนาราศีธนูเชื่อเถอะว่าคุณจะมีจังหวะดีๆหรือจะมีโอกาสดีๆหรือจะมีคนมาช่วยแก้ไขกู้สถานการณ์ให้กับตัวคุณให้ผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นอย่างไม่มีปัญหาดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีความวิตกกังวลมีความไม่แน่ใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดหากคุณประพฤติดีคิดดีทำดียังจะมีผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างของคุณคนในครอบครัวของคุณนั้นให้ความช่วยเหลืออย่างแน่นอนซึ่งจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาที่เกิดปัญหากับตัวของคุณนั้นที่ผ่านมาและจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีธนูพอจะสรุปแบบนี้ได้ครับว่าในเรื่องของการงานในปักแรกนี้เนี่ยคุณจะได้เจองานใหม่ๆคุณจะได้มีประสบการณ์จากงานใหม่ๆอาจจะมีการต่อสู้อาจจะมีการแก้ไขปัญหาอยู่บ้างแต่ตัวคุณนั้นก็จะเป็นคนที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาคุณเป็นคนที่ฉลาดหรือมีเป้าหมายในชีวิตคุณจะสามารถวางแผนและค่อยๆก้าวไปอย่างมั่นคงหรือแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีเชื่อได้ว่าในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการงานมาในรูปแบบไหนหากคุณคิดดีมีสติในการแก้ไขปัญหาคุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอนและคุณตัวคุณเองนั้นก็มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ซึ่งจะนำพาซึ่งโอกาสดีๆในเรื่องของการงานที่จะมีการพัฒนาทำให้การงานของคุณนั้นดีขึ้นไปอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปักแรกนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองเป็นอย่างดีบางคนอาจจะได้ทรัพย์มรดกบางคนอาจจะได้ที่ดินเปล่าๆมาทำให้คุณนั้นต่อยอดพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่จะทำให้เกิดโครงการใหม่ๆหรือใช้ในเรื่องของการค้าใหม่ๆได้เป็นอย่างดีและก็อย่างที่บอกว่าการเงินของคุณนั้นอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึง การเงินที่จะมาจากต่างถิ่นต่างแดนกับคู่ค้าที่อยู่ต่างประเทศต่างภาษาก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันหากใครทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่งระหว่างประเทศหรือติดต่อกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีธนูนั้นค่อนข้างที่จะเปล่งปลั่งสมบูรณ์มากเลยทีเดียวใครที่ยังเป็นโสดอยู่ก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆอย่างไม่ทันตั้งตัวหรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเจอแต่ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันตั้งตัวเช่นเดียวกันซึ่งจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เจอเป็นอย่างมากสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เฉลิมฉลองกันเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีธนูหลายๆคนนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ค่อนข้างที่จะมีความรักที่อุดมสมบูรณ์มีความรักที่ใส่ใจกันมากขึ้นหากใครก็แล้วแต่ที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในสิ่งที่ผ่านมาขอให้คุณนั้นพูดจากันดีๆปรับความเข้าใจกันรับรองได้ว่าความสุขความสมบูรณ์ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนบางคนนั้นอาจจะเริ่มปลูกบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ให้กับคนในครอบครัวซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีความสุขในสถาบันครอบครัวมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้จึงขอกล่าวได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักนั้นค่อนข้างที่จะทำให้คุณนั้นมีจิตใจที่จะแจ่มชื่นขึ้นกว่าที่ผ่านมาเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความวิตกกังวลหรือมีความไม่แน่ใจหรือเศร้าใจในบางสิ่งบางอย่างแต่หากคุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปแล้วรับรองได้ว่าคุณจะมีความสุขสมบูรณ์คุณจะมีโอกาสดีๆให้กับชีวิตคุณและพัฒนาชีวิตคุณได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในปักแรกในเดือนมิถุนายนนี้ครับ